สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกการวันนี้นะคะ เราจะมาพิจารณาเนื้อหาจาก กีฏาคิริสูตรค่ะ เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เกี่ยวกับเรื่องเหมือนจะง่าย ๆนะคะ เรื่องการฉันอาหาร แต่ว่าโอ้โหนำไปสู่หลักปฏิบัติที่ลึกซึ้งมากเลยค่ะ เรื่องเริ่มจากที่พระพุทธองค์ท่านแนะนำเรื่องการฉันมื้อเดียว คือเว้นมื้อกลางคืนนะคะ ท่านบอกว่ามีประโยชน์เยอะเลยทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจอย่างเช่น อาพาธน้อยลง รู้สึกกระปรี้กระเปร่า แต่ทีนี้มีภิกษุสองรูปท่านอัสสชีกับท่านปุณพสุกะ ท่านไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ ท่านก็อ้างประสบการณ์ส่วนตัวว่าเนี่ยฉันหลายมื้อก็รู้สึกสบายดีนะ มีกำลังดีเหมือนกัน
ครับ ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจมากเลยครับ คือมันเป็นการเหมือนปะทะกันระหว่างคำสอนโดยตรงจากพระศาสดา กับประสบการณ์ส่วนตัวจริง ๆ ของผู้ปฏิบัติ ซึ่งมันก็ทำให้เราต้องมาคิดต่อนะครับว่า เอ๊ะ เราควรจะให้น้ำหนักหรือว่าตีความเรื่องนี้ยังไงดี
แล้วพอภิกษุรูปอื่น ๆ พยายามจะชี้แจง ท่านทั้งสองก็ยังยืนยันเหมือนเดิมตามประสบการณ์ของท่าน จนเรื่องนี้ต้องไปถึงพระพุทธเจ้าเลยนะคะ ซึ่งวิธีที่พระองค์ท่านตอบนี่ น่าสนใจมากๆค่ะ ไม่ได้ไปหักล้างประสบการณ์ท่านตรงๆเลย
ใช่ครับ ใช่ พระองค์ท่านอธิบายผ่านหลักธรรมเรื่องเวทนา เวทนาก็คือความรู้สึก สุข ทุกข์ หรือว่าเฉยๆ ที่เราเรียกว่าอทุกขมสุขนะครับ ประเด็นสำคัญที่พระองค์ชี้คือ เวทนาอย่างเดียวกันเนี่ยไม่ได้ให้ผลเหมือนกันในทุกคนเสมอไปนะครับ คือการที่ภิกษุสองรูปนั้น ท่านรู้สึกสุขสบายจากการฉันหลายมื้อ อันนั้นเป็นเรื่องจริงของท่าน แต่พระองค์ชี้ต่อไปว่าไอ้ความรู้สึกสุขบางอย่างเนี่ย บางทีมันกลับทำให้อกุศลธรรมเจริญขึ้น แล้วกุศลธรรมมันเสื่อมลงได้ในคนคนหนึ่ง หรือบางทีก็อาจจะกลับกัน เช่นเดียวกันกับทุกขเวทนา หรือความรู้สึกเฉยๆนะครับ คือมันไม่ได้ตายตัว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าความรู้สึกสบายเฉพาะหน้า หรือที่เราชอบชอบกันเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ตัวชี้วัดสุดท้ายว่าสิ่งนั้นมันดีหรือไม่ดีต่อการปฏิบัติธรรมในระยะยาวจริง ๆ แต่ต้องดูผลกระทบต่อกุศลอกุศลด้วยปัญญาประกอบด้วย อย่างนั้นหรือคะ
ใช่เลยครับ หัวใจอยู่ตรงนั้นเลย พระองค์สอนให้ละหรือให้เข้าถึงเวทนาต่างๆ เนี่ยไม่ใช่ตามความชอบใจของเรา แต่เป็นเพราะพระองค์ทรงรู้แจ้งถึงผลของมัน ด้วยปัญญาว่าแบบไหนนำไปสู่ความเจริญในธรรม แบบไหนนำไปสู่ความเสื่อม อันนี้คือความต่างจากการที่เรายึดแค่ประสบการณ์หรือความรู้สึกส่วนตัวของเราอย่างเดียว และจากจุดนี้เองนะครับ พระองค์ก็ทรงเชื่อมโยงไปถึงเรื่อง ความไม่ประมาทหรืออัปปมาทะ ซึ่งเป็นหลักการที่สำคัญมากๆในการปฏิบัติธรรม พระองค์ตรัสว่าสำหรับผู้ที่บรรลุเป้าหมายสูงสุดไปแล้ว คือพระอรหันต์ผู้ที่ท่านทำกิจเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยความไม่ประมาทอาจจะไม่ใช่เรื่องจำเป็น เท่าเดิมแล้วก็ได้ แต่สำหรับผู้ที่ยังต้องศึกษายังต้องปฏิบัติอยู่หรือที่เราเรียกว่าพระเสขาเนี่ยแหละครับ ความไม่ประมาทเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งยวดเลย เปรียบเหมือนเชื้อเพลิงเลยครับ ที่ทำให้การเดินทางไปสู่เป้าหมายคืออรหัตผลเนี่ยมันดำเนินต่อไปได้ ซึ่งแน่นอนว่าต้องอาศัยปัจจัยอื่นๆประกอบด้วย เช่น การอยู่ในเสนาสนะที่เหมาะสม การคบหากัลยาณมิตรเพื่อนที่ดีมีปัญญา แล้วก็การดูแลอินทรีย์ของตัวเองให้เสมอด้วยนะครับ
การที่พระองค์ท่านแยกแยะระหว่างพระอรหันต์กับพระเสขะแบบนี้ ก็ช่วยให้เข้าใจชัดขึ้นนะคะว่าทำไมความไม่ประมาทถึงสำคัญต่างกันไปในแต่ละระดับ แล้วในสูตรนี้เหมือนจะมีการพูดถึงระดับของผู้ปฏิบัติที่ต่างกันด้วยใช่ไหมคะ เพื่อจะตอกย้ำประเด็นนี้
มีครับ มีการจำแนกบุคคลไว้ตามระดับภูมิธรรมต่างๆ ถึง 7 จำพวกเลยครับ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าผู้ปฏิบัติเนี่ยอยู่ในระดับที่แตกต่างกันไป ตั้งแต่ท่านที่ยังต้องอาศัยศรัทธานำทาง ไปจนถึงท่านที่หลุดพ้นด้วยปัญญา หรือหลุดพ้นทั้งสองส่วนเลยก็มี การจำแนกนี้จริงๆ ไม่ใช่เพื่อแบ่งแยกนะครับ แต่เพื่อชี้ให้เห็นว่าสำหรับผู้ที่ยังไม่บรรลุเป้าหมายสุดท้าย คือยังเป็นพระเสขะในระดับต่างๆ เนี่ยล้วนต้องอาศัยความไม่ประมาทนี้แหละ เป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาตนเองต่อไป และที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับ พระสูตรนี้ยังให้ภาพเหมือนเป็นกระบวนการหรือลำดับขั้นของการปฏิบัติ เพื่อให้บรรลุธรรมไว้อย่างชัดเจนมาก คือไม่ใช่เรื่องเลื่อนลอย หรือว่าเป็นเรื่องบังเอิญทำไปแล้วจะได้อย่างนั้นนะครับ
กระบวนการที่ว่านี่เป็นยังไงบ้างคะ พอจะสรุปให้เห็นภาพง่าย ๆ ได้ไหมคะ
ได้ครับ มันเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องกันไป แล้วก็ต้องอาศัยความตั้งใจจริงนะครับ เริ่มจากศรัทธาก่อนเลยศรัทธาในธรรมสอน พอมั่นใจแล้วก็เข้าไปหาแหล่งความรู้ครูบาอาจารย์ จากนั้นก็คือการนั่งใกล้ และการเงี่ยโสตลงฟัง คือตั้งใจฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง พอฟังแล้วก็ทรงจำธรรม คือจำเนื้อหาไว้ แล้วก็พิจารณาเนื้อความ ใคร่ครวญความหมาย จนเกิดความเข้าใจที่แจ่มแจ้งขึ้นมา ที่เรียกว่าธรรมะทนต่อการพินิจ คือตรวจสอบยังไงก็เห็นว่าจริง พอเข้าใจแล้วก็จะเกิดฉันทะ คือความพอใจ ความอยากที่จะลงมือทำจริง ๆ แล้วก็เกิดอุตสาหะ ความพยายาม มีการไตร่ตรองอย่างสม่ำเสมอ และตั้งความเพียรอย่างต่อเนื่อง จนในที่สุดก็จะสามารถทำให้แจ้งสัจจะด้วยกาย คือประสบสภาวะนั้นด้วยตัวเอง และเห็นแจ้งด้วยปัญญาครับผม
โห ฟังดูเป็นขั้นตอนที่สมเหตุสมผลมากๆเลยค่ะ แล้วก็ต้องใช้ความมุ่งมั่นจริง ๆ ด้วยนะคะ โดยเฉพาะคำปฏิญาณตอนท้ายๆ ที่แสดงถึงความเด็ดเดี่ยวมากเลยว่า เนื้อและเลือดจะเหือดแห้งไป เหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามที จะไม่ยอมเลิกความเพียร หากยังไม่บรรลุผลที่หมาย ซึ่งก็ชี้ให้เห็นถึงความคาดหวังในระดับอรหัตผล หรืออย่างน้อยก็ความเป็นพระอนาคามีเลยทีเดียว
ใช่ครับคำปฏิญาณนั้นสะท้อนความเข้มข้นของการปฏิบัติได้อย่างดีเลย สรุปแล้วนะครับ กีฏาคิริสูตรนี้ให้บทเรียนสำคัญสำคัญกับเราคือ 1. การปฏิบัติตามคำสอนเนี่ยต้องอาศัยปัญญาประกอบด้วย ไม่ใช่แค่ตามความรู้สึกหรือประสบการณ์ส่วนตัวในเบื้องต้นเท่านั้น และ 2. ความไม่ประมาทหรืออัปปมาทะเนี่ยคือหัวใจสำคัญจริง ๆสำหรับผู้ที่ยังเดินทางอยู่บนเส้นทางแห่งการฝึกฝนตนเอง ตามลำดับขั้นที่พระองค์ทรงวางไว้อย่างชัดเจนครับ
ค่ะ ลำดับขั้นของการเข้าถึงธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นี่นะคะ ตั้งแต่ศรัทธา การฟัง การพิจารณา ไปจนถึงความเพียรและการเห็นแจ้ง มันชวนให้คิดเหมือนกันนะคะว่า การที่เราจะเข้าใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างลึกซึ้งเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรม มันคงไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์หรือโชคช่วยอย่างเดียวแน่ๆ แต่มันคือผลลัพธ์ของกระบวนการที่มีขั้นตอนที่ต้องใส่ใจต้องลงมือทำอย่างจริงจัง ก็น่าคิดต่อนะคะว่า ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เรามีลำดับขั้นในการเรียนรู้ แล้วก็ทำความเข้าใจสิ่งต่างๆ รอบตัวอย่างจริงจังแค่ไหนกันนะ